สุพรปั่นโค้งๆ ศุภณัฏฐ์โชว์เทพ ไทยลีกประกาศทีมยอดเยี่ยมนัดที่ 20 ฝ่ายจัดการแข่งขันศึกฟุตบอลไทยลีก 1 ประจำฤดูกาล 2022-2023 ได้ออกมาประกาศทีมยอดเยี่ยมประจำเกมนัดที่ 20 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสัปดาห์นี้มีนักเตะไทยโชว์ผลงานได้น่าประทับใจ นอกนั้นอีก 4 แข้งเป็นต่างชาติ โดยกุนซือยอดเยี่ยมนัดที่ 20 ตกเป็นของกาเบรียล มากันเฮส กุนซือใหญ่ของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดที่พาทีมเปิดบ้านเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ด 3-1 พร้อมยัดเยียดความปราชัยให้แก่ทีมจงอางพยอง ที่ก่อนหน้านี้ไม่แพ้ใครในลีก 10 เกมติดได้สำเร็จ โดยทีมยอดเยี่ยมไทยลีกนัดที่ 20 มาในระบบ 3-4-3 ประกอบด้วยกิติพงษ์ภูแถวเชือก ผู้รักษาประตู บีจี ปทุมยูไนเต็ด สราวุธอินแปน ลำพูนวอริเออร์ สุพรปีนาตากาโพ เมืองทองยูไนเต็ด ดิออนคู บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ศิวกรเตียตระกูล ลีโอเชียงรายยูไนเต็ด ธีราทร บุญมาทัน บุรีรัมย์ยูไนเต็ด จอห์นบาโจ สุโขทัยเอฟซี ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ การท่าเรือเอฟซี ศุภณัฏฐ์เหมือนตา บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เฟลิเป้อโมริม ลีโอเชียงรายยูไนเต็ด แฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส ทูแบงค็อกยูไนเต็ด